รุ่น Spacecab S Auto นะคะ คันนี้นะคะแต่งจัดเต็มเลยนะคะ โหลดหน้าสองหลังสี่ค่ะ มีอะแดปเตอร์นะคะห้ารูนะคะ ค่ะ แล้วก็มีท่อปลายไดนะคะ คันนี้ใช้เงินออกรถเพียง สวัสดีค่ะ มาพบกับรถเช่นเคยนะคะ วันนี้รถจะพาลูกค้ามาดูรถรุ่น Spacecab S Auto นะคะ คันนี้นะคะแต่งจัดเต็มเลยนะคะ โหลดหน้าสองหลังสี่ค่ะ มีอะแดปเตอร์นะคะห้ารูนะคะ ค่ะ แล้วก็มีท่อปลายไดนะคะ คันนี้ใช้เงินออกรถเพียง สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเลยค่ะ จบๆเลยค่ะ นี่นะคะ ล้อแม็กขอบสิบแปดนะคะ พร้อมอะแดปเตอร์นะคะ ค่ะ น็อตล้อสีน้ำเงินนะคะ ลูกค้าไม่เอาข้อเบรกนะคะคันนี้ ขนาดยางอยู่ที่ สองหกห้า สี่สิบ สิบแปด นะคะ ลูกค้าติดฟิล์มใสนะคะ ฟิล์มใส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ ท่อปลายไดนะคะ เสียงเพราะมากเลยค่ะ สามหมื่นเก้าพัน ก็ออกรถไปเท่ได้แล้วค่ะ คันนี้นะคะจะมีกล้องมองหลังแบบ built-in นะคะ ลูกค้าติดฟิล์มไฮคูลนะคะ เขียวใสค่ะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เท่มากเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะคะว่าภายในคันนี้ตกแต่งยังไงกันบ้างค่ะ ภายในนะคะลูกค้าติดวัดบูธนะคะหกสิบปอนด์ค่ะ นี่ค่ะมีจอนะคะจอเจ็ดนิ้ว เกียร์ออโต้ค่ะ เป็นเบาะกำมะหยี่นะคะ เบาะผ้าค่ะตัวนี้ เบาะแคปกว้างขวางค่ะ เดี๋ยวเราจะไปส่งรถกันนะคะที่อำเภอพานทองนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะแต่งตามสเต็ปแบบนี้นะคะหรือจะแต่งแบบอื่นนะคะแจ้งรถได้เลยค่ะ มีบริการ ส่งมอบรถให้ถึงบ้านเลยนะคะ สำหรับวันนี้เราต้องขอตัวไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ